เรื่องนี้ก็เป็นในมุมมองของชาวกัมพูชานะครับที่เขาก็ไม่เชื่อว่ามีคนมากมายจากทางฝั่งกัมพูชาเองกำลังพยายามหาทางกลับมาทำงานในเมืองไทยได้อีกครั้ง โดยเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาเห็นในโซเชียลมีเดียทางฝั่งบ้านเขานะครับที่โพสต์ถึงกันเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นการที่มีเจ้าหน้าที่ไปรอรับพี่น้องทางฝั่งบ้านเขานะเขาก็พูดอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อรอส่งกลับบ้านเกิดมีข้าวปลาอาหารให้กินอีกต่างหากนะบางที่มีหมอคอยดูแลคือ feel แบบต้อนรับวีรบุรุษกลับบ้านอะไรอย่างนั้นเลย ทีนี้ด้วยความที่คนนี้นะครับเขาบอกว่าติดตามข่าวจากทางฝั่งไทยด้วยพอเป็นฝั่งไทยก็พูดถึงกันเยอะในมุมที่ว่าคนกัมพูชาน่ะจะกลับไปที่ประเทศไทยอีกครั้งเพราะว่ากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากอยู่จนถึงขั้นบางคนนะครับก็มีข่าวพูดถึงกันว่าพยายามที่จะลักลอบกลับเข้ามาทำงานที่เมืองไทยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงในอีกมุมอย่างนั้นอยู่เหรอ เพราะว่าในกัมพูชานี้เรียกได้ว่ามีประกาศแนะนำกันทุกวันเลยมีตำแหน่งงานในโรงงานบริษัทอะไรต่างๆทั่วประเทศเป็นแสนตำแหน่งข่าวล่าสุดที่เจอนะครับว่าบอกว่าในประเทศเขาเนี่ย ถึงกับบอกว่าไม่นานมานี้เนี่ยมีผู้คนมากมายกลับมาที่กัมพูชาแล้วก็ สามารถได้งานทำไปแล้วกว่า 60,000 คนโอ้โหนอกจากนั้นคนที่กลับมาที่กัมพูชาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันผมเห็นบทสัมภาษณ์ของใครหลายๆคนที่กลับมาพวกเขาขอบคุณที่กลับมาแล้วยังมีโอกาสที่ดีอยู่แล้วก็บอกให้คนที่ยังอยู่ไทยกลับมาบ้านเราเถอะ เพราะตอนนี้บ้านเราก็มีงานดีๆเงินเดือนก็ไม่แพ้ที่นู่นเลยแถมยังได้อยู่กับครอบครัวด้วย โดยเรื่องนี้นะครับก็มีคนมาแสดงความเห็นอย่างหลากหลายนะฮะ โดยมีความคิดเห็นหนึ่งนะครับเป็นของคนไทยเราเองนะก็เข้าไปตอบกลับนะครับก็บอกว่าคือถ้าผมเห็นข่าวแต่ทางฝั่งบ้านคุณหรือว่าติดตามข่าวฝั่งบ้านคุณนะผมก็คงคิดไม่ต่างกันนั่นแหละ เพราะว่าภาพที่ทางฝั่งโน้นมีคนมาต้อนรับมันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆอันนี้ผมยอมรับเลยแต่ว่าผมนะอยู่ไม่ไกลจากชายแดนข่าวที่ผมเห็นทุกวันก็เห็น2มุม2แบบด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเป็นทางฝั่งไทยก็จะมีการตามจับคนลักลอบเข้าเมืองด้วยนะแล้วก็มีให้เห็นทุกวันจริงๆอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นเลยมันไม่ใช่แค่ข่าวลือของทางฝั่งไทยหรอกแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเลยที่มีรูปมีจำนวนผู้คนที่พยายามลักลอบเข้ามาอย่างชัดเจน และเขาก็จับกันได้อย่างเป็นจริงเป็นจังแทบไม่มีวันหยุดคือถ้าคุณไม่เชื่อนะคุณสามารถหาดูข่าวทางฝั่งไทยก็ได้คุณจะเห็นได้ว่ามีแม้กระทั่งที่นักข่าวไปสัมภาษณ์อยู่ตลอดเลยกับคนที่ยอมเสี่ยงเพื่อที่จะเข้ามาไทยให้ได้ถัดมาจากนั้นก็มีความเห็นของชาวกัมพูชานะครับที่เขาก็อยู่ทางฝั่งไทยและเขาก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าสิ่งที่อีกมุมหนึ่งเข้าใจก็เข้าใจนะว่ามองว่าทางภาครัฐเนี่ยก็พยายามช่วยจริงๆมันเป็นภาพที่ออกตามสื่อแหละ มันดูดีมากเลยแต่ความเป็นจริงในหมู่บ้านของผมที่พระตะบองมันก็ต่างกันอยู่พอสมควร คือผมขอเล่ากับสิ่งที่ผมเห็นด้วยตานะ งานที่บอกว่ากลับไปที่กัมพูชามันมีนะแต่มันก็ไม่ได้ถึงทุกคนขนาดนั้น อย่างเช่นที่รับประกาศว่าตำแหน่งงานเป็นแสนๆส่วนใหญ่มันกระจุกตัวอยู่ในพนมเปญซะมากกว่าหรือไม่ก็ตามเขตเศรษฐกิจ คนที่อยู่ตามหมู่บ้านชายแดนอย่างผมเนี่ยจะเข้าไปทำงานยังไงมันมีต้นทุนเรื่องของค่าเดินทางค่าที่พักก็ไม่คุ้มแล้ว แล้วก็คนที่กลับมาที่กัมพูชาก็เป็นหลายแสนคนเลยงานมันจะไปพอได้ยังไงกันมันหลายแสนนะไม่ใช่แค่แสนตำแหน่ง หรือแม้กระทั่งในบางหมู่บ้านนั้นมีนายหน้ามาถึงในหมู่บ้านแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยพวกนายหน้าขี่มอเตอร์ไซค์เข้าออกหมู่บ้านกันทุกวันมาเคาะประตูถามเลยด้วยซ้ำว่าใครอยากกลับไปทำงานทางฝั่งไทยบ้างก็จะมีนายหน้ามาตามหาสิ่งเหล่านี้ ถึงขั้นที่ว่าตามหมู่บ้านต่างๆในกัมพูชาหาคนตามหมู่บ้านต่างๆแล้วก็ไปถามหาว่าใครอยากกลับไปทำงานทางฝั่งไทยไหมคือจะมีแบบนี้ด้วยนะครับเขาก็เล่าให้เห็นบริบทในบ้านของเขานะเหมือนกับว่าในหน้าบางคนก็พยายามจะบอกว่าเขามีทางที่จะพากลับไปที่เมืองไทยได้แล้วก็มีการเสนอหักค่าหัวจากเงินเดือนก้อนแรก คือก็จะมีสถานการณ์แบบนี้อยู่ด้วยแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่มันยากลำบากณตอนนี้ก็ตามอันนี้คือเป็นในมุมของทางฝั่งกัมพูชานะครับไม่ใช่ทางฝั่งไทยนะคือเขาก็เล่าในลักษณะที่ว่ามันก็จะมีนายหน้านะครับพยายามพาคนลักลอบกลับเข้าไปทำงานทางฝั่งไทยอีกครั้งซึ่งจะไปได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงนะก็อย่างที่เห็นข่าวกันในปัจจุบันนะครับที่ทางฝั่งไทยเราเนี่ยก็ดักไว้ได้เยอะเลยทีเดียว ขณะที่ความเห็นในมุมของชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับเขาก็เล่าสถานการณ์ของเรื่องจริงของคนข้างบ้านเขานะเขาบอกว่าพี่ชายข้างบ้านผมเองเนี่ยแหละเพิ่งกลับมาที่กัมพูชาหลังจากที่ทำงานอยู่เมืองไทยมานานคือกลับมาพร้อมกับคนอื่นๆเลยแต่ปรากฏว่ากลับมาได้ไม่ถึงเดือนตอนกลับมาก็ดีใจนะได้เจอหน้าลูกหน้าเมีย แต่พอเงินก้อนสุดท้ายที่พกมามันเริ่มจะหมดตอนนี้กลายเป็นว่าเครียดหนักกันเลยทีเดียว เพราะว่าหนี้ที่กู้ยืมมาก็ยังใช้ไม่หมดสุดท้ายเมื่อ2วันก่อนเขากับเพื่อนอีก 3-4 คนในหมู่บ้านก็ตัดสินใจรวบรวมเงินก้อนสุดท้ายที่มีแหละจ่ายให้กับนายหน้าแล้วก็แอบที่จะข้ามกลับไปเมื่อคืนนี้เอง แล้วก็มีการฝากบอกด้วยว่าคนอยู่เฉยๆอยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะให้ครอบครัวกินอยู่อย่างไรเอาแล้วจะส่งเงินกลับมาอย่างไงเนี่ยอาจจะมีวิธีของเขาก็ว่ากันไปนะฮะ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ผมไม่ได้อยากจะเถียงเลยนะแต่ว่าแค่อยากจะเล่าความจริงที่สื่อไม่ได้เอาออกอากาศให้ฟังหรือแม้กระทั่งในโซเชียลมีเดียความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้พูดถึงกันเลยซ้ำ คือในมุมของคนที่อยู่ใกล้ชายแดนและก็ทำงานอยู่ไทยอยู่แล้วมันเป็นในมุมนี้จริงๆ คือมันไม่ใช่ว่าทุกคนกลับมาที่กัมพูชาแล้วจะมีงานทำต่อเนื่องกันได้เลยรวมไปถึงค่าแรงมันก็ไม่ได้สูงเทียบเท่าจากที่เคยได้จากทางฝั่งไทยเลย แต่ขณะเดียวกันทางฝั่งของชาวกัมพูชาอีกมุมที่ไม่เห็นด้วยนะครับ ก็บอกว่าเขาค่อนข้างหงุดหงิดนะครับที่เห็นคนชาติเดียวกันมาแสดงความเห็นเหมือนกับว่าประเทศตนเองทำได้แค่นี้หรืออะไรยังไง อย่างเรื่องงานที่อยู่ไกลอันนี้นะเป็นข้ออ้างของคนที่ขี้เกียจที่จะเดินทางเข้าเมือง หรือว่าในพื้นที่ที่มีงานรองรับชัดๆ คือคุณจะรอให้ภาครัฐมาสร้างโรงงานป้อนถึงหน้าบ้านคุณเลยหรือยังไง คนที่เขาอยากทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อชาติเพื่อประเทศด้วยเนี่ยเขาก็ดิ้นรนเดินทางกันทั้งนั้นแหละ คือไม่ใช่มานั่งบ่นว่าพนมเปญอยู่ไกลอย่างนั้นอย่างนี้ ไปทางฝั่งไทยใกล้กว่า แล้วก็กลับไปที่ไทยอีกครั้ง คือเหมือนกับว่าคนก็ไม่สู้เองต่างหาก คนไม่สู้ไม่มีวันได้งาน นายหน้าอยู่ที่หมู่บ้าน ทำไมต้องไปคุยกับคนเหล่านั้นแหละ คือรัฐเองก็มีศูนย์จัดหางานให้ฟรีๆด้วยนะ ถ้าคุณจะหาจริงๆ อันนี้เขาพูดถึงบ้านเขาอยู่นะครับ เผื่อท่านผู้ชมสับสนนะ คือเขาก็บอกต่อนะครับว่าทำไมถึงเลือกที่จะไปเชื่อใจพวกนายหน้าที่พาไปทางฝั่งไทยอีกครั้ง ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงมากๆที่จะไม่ได้กลับไปได้จริงๆ คุณก็ต้องเข้าใจในมุมนี้ด้วย มันแสดงให้เห็นว่าคนในหมู่บ้านคุณไม่ได้สิ้นไร้หนทางแต่เลือกทางที่ผิดเองต่างหาก แล้วทีนี้พอโดนฝั่งไทยจับโดนหลอกก็มาโทษอีกว่าอ้าวบ้านเกิดตนเองไม่ดี ขณะเดียวกันนะครับ ความเห็นของทางฝั่งนี้นะ ในมุมของคนที่เข้ามาตอบกลับต่อเนื่องกันนะก็บอกว่า โอ้โห เรื่องที่คุณเล่ามามันน่าเศร้านะ แต่เหมือนกับว่าบางคนเขาเลือกทางของเขาเองที่จะกลับไปที่ไทย แทนที่จะสู้แล้วก็หางานในบ้านเกิดของตนเอง กลับยอมแพ้ง่ายๆ แล้วก็กลับหนีไปที่ประเทศไทยเหมือนเดิม นี่แหละคือทัศนคติมุมมองที่ทำให้ประเทศเราไม่เจริญ เพราะว่ามีแรงงานที่มีฝีมือแต่ยังเลือกไปในทางอื่น ไปทำให้คนไทยเจริญขึ้น พัฒนามากยิ่งขึ้น รวยยิ่งขึ้น คือเขาก็ได้กล่าวถึงนะครับว่าในระดับผู้บริหารบ้านเขาเนี่ย คือพูดถูกทุกอย่างเลย อันนี้คือเขาก็มองในมุมนี้นะฮะ ก็น่าจะมีการกล่าวถึงอะไรสักอย่างนะครับ ที่หมายถึงว่าเป็นเพราะคนไปทำงานที่ไทยเยอะนะ บ้านเขาก็เลยไม่เจริญอะไรแบบนี้นะครับ เขาก็เลยบอกว่าทางฝั่งบ้านเขานะพูดถูกทุกอย่างเลย อ่ะ ก็เป็นมุมนี้กันไป ขณะเดียวกันนะครับ ในอีกมุมมองที่เข้ามาตอบกลับนะ เขาก็บอกนะครับ เหมือนกับว่าเรื่องนี้ถกเถียงกันเป็นเพราะเป็นมุมมองที่ไม่เข้าใจกันนะฮะ โดยเขาบอกว่าผมว่าพี่น่าจะไม่เข้าใจชีวิตของคนที่อยู่ใกล้ๆชายแดนทางฝั่งไทยจริงๆเลยนะ คือคำพูดของคุณน่ะมันดูสวยหรูเหมือนในหนังสือเรียน แต่สำหรับคนที่ไม่มีกินในวันพรุ่งนี้เนี่ย คืออ่านยังไงมันก็ไม่เข้าตาสักเท่าไหร่ อย่างการที่คุณบอกว่าย้ายไปที่พนมเปญเป็นทางออก โอ้ยมันไกลพอสมควรนะ เคยลองคำนวณดูหรือเปล่าว่ามันต้องใช้เงินเท่าไหร่สำหรับคนที่อยู่ใกล้ชายแดนทางฝั่งไทย ค่าเดินทางจากบ้านผมไปพนมเปญนี่ไม่ใช่ถูกๆนะจะบอกให้ ค่ามัดจำห้องเช่าอย่างน้อยๆต้องจ่ายล่วงหน้า 1-2 เดือนด้วยซ้ำ แล้วเงินจะกินเงินจะใช้ล่ะ กว่าเงินเดือนเดือนแรกจะออกต้องใช้ชีวิตอยู่ไงบางทีขาดทุนด้วยซ้ำนะ มันไม่เหมือนทางฝั่งไทยนะที่ลงทุนในยอดเท่าๆกัน ก็หมายถึงว่ายอดเงินเท่าๆกันนะฮะ ลงทุนค่าเดินทางค่ามัดจำอะไรสารพัดอย่างเนี่ย มันได้กลับมาในระดับที่สูงกว่า แล้วมันก็สมเหตุสมผล แล้วก็ได้กำไรด้วย ไม่ใช่ว่าลงทุนไปบางทีได้เท่าทุนหรือว่าได้น้อยกว่าที่คิดเอาไว้ อันนี้ก็หมายถึงว่าพอทำงานที่บ้านเขานะเงินเดือนลงทุนไปนี่แบบได้เท่าทุนเลยอะไรแบบเนี้ย คือเรียกได้ว่าแค่พออยู่พอใช้เฉย โดยก็มีการให้ความเห็นต่อนะครับว่าคนที่ไม่มีเงินเลย แม้แต่จะซื้อข้าวกินเนี่ย จะเอาเงินจากไหนเริ่มต้นไปก่อน คือมันไม่มีแม้แต่ทางเริ่มต้นไปที่พนมเปญหรือแหล่งงานด้วยซ้ำ ชีวิตใหม่ที่เมืองหลวงมันเริ่มต้นไม่ได้ตั้งแต่ต้นแล้ว นี่คือทางเลือกของคนสำหรับพอมีทุนชัดๆ มันไม่ใช่สำหรับคนที่ไม่มีอะไรเลย คือข้ามไปที่ทางฝั่งไทยนะไปรับจ้างอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็กลับบ้านมาเงี้ย ถ้าเป็นในสถานการณ์ปกติ มันก็สามารถตั้งตัวเริ่มต้นชีวิตได้ คือคนนี้ก็พยายามยกเหตุผลนี้มาโต้แย้งนะครับ ด้วยความที่บ้านเขาอยู่ใกล้ทางฝั่งชายแดนไทยนะ พอข้ามไปทางฝั่งไทยนะ รับจ้างอะไรก็สามารถมีเงินกลับมาได้ คือแต่พอไปพนมเปญเนี่ยต้องลงทุนเดินทางเช่านั่นเช่านี่อยู่นั่นแหละ โดยในความเห็นของคนนี้นะครับ ก็พูดถึงต่อในเรื่องนี้ว่าที่บอกให้ไปหาศูนย์จัดหางานของทางฝั่งบ้านเขานะฮะ แล้วทำไมถึงไปหานายหน้า ผมคิดว่าเพราะเรื่องนี้เนี่ย ความยากจนมันรอระบบไม่ได้หรอก ศูนย์จัดหางานอาจจะดีนะ แต่กระบวนการในกัมพูชานะช้านะ ถ้าจะเทียบกับทางฝั่งไทย อันนี้ต้องพูดตามตรงแม้แต่นายหน้าที่พาไปทำงานทางฝั่งไทยนี่ยังเร็วได้มากกว่านะ แต่พอเป็นทางฝั่งกัมพูชา ตัวระบบเองต้องรอเอกสารรอเรียกตัว แต่นายหน้าที่พาไปทางฝั่งไทยเขาให้เครดิตด้วยซ้ำ นายหน้าบางคนนะเขาจ่ายเงินให้เราก่อนด้วยซ้ำนะ จ่ายค่ารถให้เราก่อน แล้วค่อยไปหักจากเงินเดือนทีหลังนั่นแหละคือตามสเต็ป คนที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยเขาต้องการเงินใช้วันนี้กัน เดี๋ยวนี้เลย ไม่ใช่อีก1 เดือนข้างหน้า ค่อยจะได้เงินกลับเข้ามา คุณเข้าใจคำนี้บ้างไหมล่ะซึ่งเป็นสิ่งที่ในกัมพูชาให้ไม่ได้ โดยก็บอกส่งท้ายไว้นะครับว่าย้ำอีกครั้งว่าคุณต้องมาเดินดูตามหมู่บ้านชายแดนจริงๆนะที่อยู่ใกล้ๆทางฝั่งไทยจริงๆจะให้เขาไปทำงานในพื้นที่ที่อยู่ไกลออกไปจากตรงนั้นอีกอ่ะมันค่อนข้างต้นทุนสูงนะคุณต้องเข้าใจด้วย แต่ว่าหมู่บ้านตามชายแดนนะบ้านที่สร้างใหม่สวยใหญ่โตนะไปถามเขาเลยว่าเขาเอาเงินมาจากไหนกันผมกล้ารับประกันเลยว่า9 ใน 10หลังเนี่ยสร้างด้วยหยาดเหงื่อแรงงานที่ส่งมาจากเมืองไทยกันทั้งนั้นแหละนี่คือผลของการที่ไปทำงานที่เมืองไทยแล้วก็อาจจะเรียกว่าทิ้งบ้านเกิดแบบที่คุณพูดหรือเปล่าแต่มันยกระดับชีวิตครอบครัวพวกเขามากเลยนะถ้ามองในอีกมุมนะยกระดับชีวิตครอบครัวมากๆเผลอๆจะทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่เติบโตมากขึ้นด้วยซ้ำจากเม็ดเงินที่กลับเข้ามาในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับชายแดนทางฝั่งไทย ขณะที่ความเห็นที่เข้ามาโต้นะฮะก็บอกว่าคือพอพูดกันด้วยเหตุผลหลักๆแล้วไม่ชนะเหมือนกับว่าคุณจะยกเรื่องบ้านหลังใหญ่มาอ้างเลยนะ คิดว่าเรื่องแค่นี้จะทำให้ผมเชื่องั้นเหรอ คือบ้านหลังใหญ่อะไรที่คุณพูดถึงตามหมู่บ้านชายแดนเนี่ยมันน่าจะเป็นแค่ภายนอกเฉยๆ คุณเห็นบ้านหลังใหญ่แต่ผมเห็นครอบครัวที่เหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน บ้านสวยแล้วยังไงถ้าในบ้านไม่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนคนที่ทำงานในพนมเปญหรือในเมืองใหญ่ในกัมพูชามันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดี จะเห็นได้ชัดว่าหลายๆคนต้องไปทำงานก่อสร้างหรือไม่ก็ไปทำงานรับจ้างอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ปล่อยให้ครอบครัว ใช้ชีวิตกันไปแบบไม่พร้อมหน้าพร้อมตากันสักทีแบบนี้เหรอที่เรียกว่าคุณภาพชีวิตที่ดีแต่อีกคนต้องไปทำงานในอีกประเทศเพื่อได้รับค่าแรงที่สูงขึ้น แน่นอนว่าคุณอาจจะมองเห็นความมั่งคั่งที่มีมากกว่าการหาเงินในกัมพูชา แต่ผมกำลังเห็นการพึ่งพาที่มันพึ่งพาอีกประเทศมากเกินไป คือบ้านเรานั้นนะที่คุณบอกว่าสร้างได้อย่างใหญ่โตนั่นคือการพึ่งพาไม่ใช่การพัฒนามันคือเครื่องมือยืนยันว่าเรากำลังกลายเป็นประเทศที่ผลิตอะไรไม่เป็นนอกจากส่งออกแรงงานที่ราคาประหยัดให้กับเพื่อนบ้าน ได้สามารถเอาไปต่อยอดธุรกิจของพวกเขา ทุกก้อนอิฐในบ้านหลังนั้นมันเหมือนเป็นโซ่ตรวนที่ผูกเศรษฐกิจของเราไว้กับประเทศไทยยังไงก็ไม่รู้ คือถ้าวันไหนเศรษฐกิจไทยชะลอตัว หรือว่าเขาไม่อยากจะจ้างเราแล้ว บ้านสวยๆที่คุณว่ามาเนี่ยมันจะมีค่าอะไรไหมมันจะไปต่ออะไรยังไง จะมีเงินบำรุงไหมล่ะ เพราะงั้นก็ต้องเลิกมองอะไรแค่ด้านเดียวได้แล้วการมีบ้านใหญ่โตโดยหาเงินจากทางฝั่งไทยจากการไปเป็นลูกจ้างให้ผู้คนทางฝั่งไทย คือมันเทียบไม่ได้เลยกับการสร้างธุรกิจเล็กๆในบ้านเกิดของเราเองเปิดร้านเล็กๆในบ้านเกิดของเรา ต่อให้มันได้เงินน้อยกว่าแต่มันก็คือความภาคภูมิใจนะอย่างน้อยๆก็เป็นส่วนเล็กๆในการสร้างชาติ เปลี่ยนพื้นที่ในพื้นที่ของตนเองให้เติบโตได้อย่างแท้จริง คุณเห็นบ้านแต่ผมเห็นกับดักที่สวยหรูซะมากกว่าที่ทำให้คนอื่นก็อยากได้เหมือนกัน โดยเรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะว่าโอ้โหสิ่งที่พี่พูดมาเนี่ย มันเริ่มจะผิดเพี้ยนไปแล้วแหละ คือมันเหมือนเป็นการแสดงความเห็นเพื่อเอาชนะเฉยๆหรือเปล่าเนี่ย คือเป็นใครก็ตามนะก็อยากได้บ้านหลังใหญ่หรือว่ามีบ้านดีๆสักหลังแหละไว้อยู่แน่นอนว่าที่พี่พูดมามันคือการทำให้เห็นว่าไปที่ประเทศไทยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากกว่า เพราะไม่เช่นนั้นนะก็คงมีคนมากมายมาเปิดร้านเล็กๆอะไรแบบที่พี่พูดมาแล้วแหละถูกไหม แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเกิดของตนเองโดยที่ไม่ต้องไปดิ้นรนที่อื่นแล้ว แต่จะเห็นได้ว่า โดยสัดส่วนนะคนที่ไปเมืองไทยแล้วก็กลับมาที่บ้านเกิดมันมีโอกาสที่จะเป็นไปแบบนั้นได้มากกว่า เรื่องนี้นะมันแสดงความเห็นโกหกหรือว่าบังตากันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เห็นด้วยตาเพราะไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีคนนับแสนนับล้านแห่ไปทำงานที่เมืองไทยหรอก และนี่คือโลกความเป็นจริงและกำลังทำให้ทุกคนที่กลับมาที่บ้านเกิดเริ่มจะฉุกคิดได้อีกครั้งแล้วว่าควรจะอยู่ที่ประเทศไทยต่อไปถ้ายังอยู่ได้นะ เพราะการใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยมันมีโอกาสมากกว่าและก็เติบโตได้มากกว่าโดยใช้เวลาเท่าๆกัน อยู่ในกัมพูชาต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนล่ะเพื่อให้ได้เท่ากับการทำงานในประเทศไทย1วันหรือ1ปี มันค่อนข้างจะเติบโตอย่างแตกต่างกันมากในระดับบุคคลหรือระดับครัวเรือน และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทั้งหมดคือการเล่าแปลเรียบเรียงในสไตล์ผมนะฮะถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรก็อย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับแล้วขอฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยเช่นเคยนะครับก็มีหลากหลายสีให้เลือกด้วยนะก็สามารถดูที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับนี่คือเสื้อยืดแบรนด์ไทยจากผู้เชี่ยวชาญด้านเสื้อยืดนะฮะก็สามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างครับวันนี้สวัสดีครับ